ตอนนั้น นั่งแท็กซี่กันไปใช่ไหม ทีนี้ พอมาอีกสองคืนแกก็โทรให้คนชื่อแหม่มอ่ะ ชื่อแหม่มที่เป็นผู้จัดการส่วนตัว อ่า ทีนี้ก็โทรหาแหม่มแหม่มเขามีรถที่ตอนนั้น ตอนนั้นน้าเขาก็ไม่มีรถไม่มีรถใช้ตอนนั้น ไอ้แหม่มก็มีรถแหม่มที่ผู้จัดการส่วนตัวนะ ก็โทรไปหาแหม่มแหม่มแหม่ม มาหาพี่หน่อยเขาก็พูดแบบนี้ เห็นนี่นี่แหม่มเล่าให้ผมฟังนะ สองคืน แหม่มเขาก็ถามว่าอ้าวพี่เป็นอะไร พี่ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวพาพี่ไปเช็คที่โรงพยาบาลหน่อย แกก็พูดแบบนี้แหม่มก็ขับรถมาในคืนนั้นเลย เขาขับรถมา น้าเขาสายันเขาก็ไม่บอกผมนะไม่โทรมาบอกผมนะผมก็ไม่รู้พวกลูกๆเขาก็ไม่รู้ทั้งสิ้นไม่ไม่มีใครรู้เลย ผมก็ไม่รู้เลยปกตินี่เขาจะโทรมาหาผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่โทรมาเขาก็โทรหาแหม่มคนเดียวแหม่มก็ขับรถมาในคืนนั้นเลย ก็มารับแกที่คอนโด ก็แต่งตัวไปอย่างปกติเหมือนคนไม่เป็นอะไร แหม่มมันบอกนะในคืนนั้นน่ะ แต่ผมเนี่ยเอะใจแล้วว่าแกเป็นอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ แหม่มก็พาไปที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่บางแค พอไปในคืนนั้นปุ๊บ ไอ้แหม่มก็นึกว่าเป็นคนปกติไอ้แหม่มก็รีบรีบเดินขึ้นไปก่อนมันเป็นบันไดขึ้นไปประมาณสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย แหม่มก็เดินขึ้นไปก่อน ที่จะไปบอกกับหมอว่า มาพี่เป้ามามาเช็คร่างกายหรือว่ามาอะไรมา นี่สายันพอลงจากรถปุ๊บหน้ามืด พอหน้ามืดปุ๊บแกเดินไม่ไหวแกก็รู้สึกจะปวดท้องนิดๆแกก็เอามือกุมท้อง นั่งที่ตรงบันไดชั้นสอง จะขึ้นไม่ไหวแล้วหน้ามืด แกก็นึกในใจว่าเอ๊ะไอ้แหม่มมันทำไมไม่เอารถพยาบาลมาเข็นฉันว่าอะไรอย่างนี้ ทีนี้แหม่มก็ไม่รู้ว่าพี่พี่รีบขึ้นมาสิอะไรอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมไอ้แหม่มก็เห็นเป็นปกติแต่งแบบธรรมดา ก็คิดว่าพี่ไม่เป็นอะไรอะไรอย่างนี้ไงเพราะไอ้แหม่มไม่รู้ใช่ไหมตอนนั้นมีแต่ฉันรู้คนเดียวเนี่ยที่เราซื้ออะไรไปกินอะไรกันเนี่ยเราเอะใจแล้วว่าเอ๊ะเป็นอะไรกันแน่ ทีนี้ไปอยู่ได้สองคืน เขาก็เอ็กซเรย์ดูก็ตรวจเช็คร่างกายเจาะเลือดไปตรวจอะไรไปตรวจ เบาหวานขึ้น ขั้นที่สี่อ่ะขั้นที่สี่นี่หมายถึงเบาหวานขึ้นยังไงอ่ะ ขั้นที่สี่ เบาหวานขึ้นนี่น่าแกถึงหน้ามืดจะเดินไม่ไหว พอคืนที่สองเขาก็มาเอ็กซเรย์ใหม่มาตรวจใหม่ ก็ไปเจอเป็นเม็ดๆที่ตับ ประมาณห้าหกเม็ด อ่า แต่เขาก็ยังไม่บอกกับสายันนะคืนนั้นที่โรงพยาบาลเขาตรวจนะ คืนที่สองเขาก็เรียกคุณแหม่มเนี่ยชื่อแหม่มที่พาไปเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย ไปบอกว่าสายันสัญญามีเป็นเม็ดๆที่ตับสองสามจุดนะสองสามเม็ดอะไรอย่างเงี้ย ที่ตับ แหม่มก็ รับทราบจากหมอ ทีนี้ไอ้แหม่มจะไปบอกกับสายันเลยหรือว่ายังไม่บอกอันนี้ท่านก็ไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปใช่ไหม ทีนี้มา รุ่งขึ้นวันที่สาม สายันก็ คงจะรู้จากปากแหม่มว่าเป็นจุดๆที่ตับแหม่มคงเล่าให้ฟังแล้ว แล้วก็เอาใบเอ็กซเรย์คงจะไปดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองก็ นึกเอะใจแล้วว่ากูคงเป็นมะเร็งเหมือนไอ้แอล พูดแบบนี้เพราะเป็นจุดๆที่ตับเหมือนกันอะไรเงี้ย แกก็อุทานออกมานะอันนี้แกกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วแกมาเล่าให้ผมฟัง ทีนี้ แกกลับมาจากโรงพยาบาลในวันนั้นแกก็ยังไม่โทรบอกผม ผมก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมเพราะวันนั้นผมก็ขายของอยู่สามวันผมก็ไม่ได้ไปหาแกเลยก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรอะไรอย่างนี้ ก็ยังไปกินลาบเลือดกันอยู่ อ้าวพอนั่นปุ๊บ พอวันที่สามปุ๊บได้ครึ่งวันแกก็เรียกหมอมา ทีนี้แกก็ให้แหม่มเนี่ย เรียกลูกเรียกเมียแกไปซอเนี่ย ก็เรียกลูกคนโตแกมันชื่อเบสอะไป พอเรียกไปปุ๊บ แกก็เรียกหมอมาว่าเนี่ยครอบครัวคนใกล้ใกล้ชิดทำใจได้แล้วคุณหมอบอกผมมาเถอะว่าผมเป็นอะไรแน่ เป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือเป็นโรคอะไร ทีนี้หมอเขาก็ไม่บอกโดยตรง หมอเขาก็ไม่ได้บอกกับ น้าสายันโดยตรงใช่ไหมว่าเป็นมะเร็งคุณเป็นมะเร็งนะอะไร เขาก็ไม่ได้บอกโดยตรง พอใกล้จะกลับ พอเขาไม่บอกหมอเขาก็ไม่อยากให้ออกจากโรงพยาบาล หมอเขารู้แล้วว่าคุณเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเบาหวานขั้นที่สี่ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ หมอเขาก็ไม่อยากให้ออกโรงพยาบาล ทีนี้ตัวเองอ่ะมาคิดว่าหมอนี่เลี้ยงไข้หรือว่าอะไรทำไมไม่บอกคนไข้มาคนไข้ทำใจได้แล้วอะไรแล้วบนโรคอะไรก็บอกมาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เรียก คนชื่อแหม่มไปบอกแล้ว ว่าสายัญญาเป็นมะเร็งนะ อะไรเงี้ยทีนี้เพียงแต่ว่าแหม่มอ่ะยังไม่ได้มาบอกกับตัวสายัน ตอนนั้นนะ ทีนี้ก็คงจะโกรธหมออะไรเนี่ยเป็นนิสัยของเขาอะนะ <laughs> หรือท่านที่ท่านจะออกอย่างเดียว ก็เลยตัดสินใจออก วันนั้นก็เคลียร์ก็เสียไปประมาณหกหมื่นกว่าบาท วันนั้นนะนะอยู่ได้สองคืนอีกสามวัน นี่ออกมาอยู่บ้านได้คืนหนึ่ง มานอนอยู่คนเดียวไม่มีลูกเต้าก็ไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่องว่าพ่อเป็นอะไร ไม่รู้เรื่อง ทีนี้พอคืนที่สองปุ๊บ ก็โทรมาหาผมเลย โทรมาเลยบอกเอียดเอียดอ้าวน้ามีอะไรเหรอโทรมาแต่เช้าเลยผมยังไม่ตื่นเลยวันนั้นโทรมาประมาณเจ็ดโมงได้ ผมยังไม่ตื่น อ้าวน้ามีอะไรเหรอโทรมาแต่เช้าเลยปกติไม่เคยโทรแต่เช้า เขาบอกเดี๋ยวแกเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเลยนะ แล้วขับรถมาไว้ที่คอนโดน้านี่ มานอนเป็นเพื่อนน้ายาวเลย ของไม่ต้องขาย มานอนอยู่เป็นเพื่อนน้ายาวๆไปเลย เดี๋ยวน้าเป็นอะไรไม่มีใครรู้แกก็พูดแบบนี้ ผมก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ประมาณสี่ห้าชุด เตรียมผ้าเตรียมอะไรไป ก็ไปนอนกับแกตั้งแต่คืนแรกเลย แกก็นอนพอผมไป ไปถึงห้องแก ก็ไปเคาะห้องแกก็ลุกมาเปิด ลุกมาเปิดปุ๊บแกก็ล้มตัวนอนผมสังเกตเอ๊ะน้าทำไมผอมเหลืองมากขนาดนี้ ผมก็ถามน้าเป็นอะไรกันแน่ หมอบอกว่าเป็นเบาหวาน แล้วเองเชื่อไหมว่าน้าเป็นโรคร้าย อ้าวโรคอะไรโรคร้ายผมก็ถามแกแบบนี้ แกบอกว่าหมอก็บอกว่าน้าเป็น มะเร็ง ผมก็ใจหายก็พูดอะไรไม่ออกเลยตื้นตันใช่ไหมตื้นตันใจก็พูดอะไรไม่ออก ผมก็ถามแกว่าเพราะผมยังไม่รู้ว่าแกไปหาหมอ ผมก็ถามแกว่าอ้าวน้ารู้ได้ได้ยังไงอ่ะ ก็ไปหาหมอมาเพิ่งกลับมาเนี่ย นอนได้คืนหนึ่งก็เรียกเองเลยอ้าวเหรออ้าวแล้วน้าไปหาหมอไม่ไม่โทรบอกผม ก็โทรบอกแต่แหม่มคนเดียว ในคืนนั้น แกก็พูดแบบนี้ นี่ตั้งแต่วันนั้นแกก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง หลังจากแกไปถึงโรงพยาบาลแล้วที่แหม่มพาไปกูจะขึ้นบันไดไม่ไหวอยู่แล้วหาแหม่มทำไมนึกในใจทำไมไม่เอารถพยาบาลมาเข็นกูว่าอะไรอย่างนี้ <laughs> เข็นพี่วะแล้วมันยังกวักมือเรียกอยู่เอาพี่รีบขึ้นที่พี่รีบขึ้นมาดิ อะไรอย่างนี้ แหม่มมันก็ไม่รู้โทษไอ้แหม่มมันก็ไม่ได้แกก็พูดนี้แกก็เล่าให้ผมฟังทุกอย่าง <coughs> ผมก็นั่งฟังแกแกก็นอนบนเตียงเล่า ทีนี้ คิดทำไปทำมาอยากกินข้าวขาหมู ข้าวขากี่วิ่งไปหาซื้อข้าวขาหมูมาเลยที่ไหนก็ได้ที่อร่อยอร่อย ผมก็ขับรถออกจากคอนโดแกเอง ไปซื้อขากี่มาสองขา ซื้อข้าวมา แกก็กินปุ้ยปุ้ยเลยอืมบ่นว่าโอ้อร่อยอร่อย นี่พอหลังจากนั้นแหละกินข้าวขาหมูเสร็จก็ นอน พอนอนปุ๊บตกกลางคืนผมก็ไม่ได้นอนเลย ที่เฝ้าแกไม่ได้พักผ่อนเลยนะทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ทีนี้ผมก็นอนอยู่ประมาณสักสี่ทุ่ม แกก็ลุกเข้าห้องน้ำ ผมก็นอนอยู่ คู่กับเตียงแกอ่ะผมนอนอยู่ข้างล่าง แกนอนบนเตียงแกก็ลุกเข้าห้องน้ำเดินลุกเข้าห้องน้ำผมก็คอยมองแกเรื่อย พอแกลุกเตียงแกจะดังเสียงแค่ผมก็ นอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว เป็นห่วงแกก็เลยคอยดูแกอยู่ พอแกเดินไปถึงห้องน้ำหน้าห้องน้ำแกก็ไปประคองทำท่าอยู่นี้ ผมก็เลยเอ๊ะมองเอ๊ะน้าเป็นไรอ่ะ หน้ามืดกว่าจะเป็นลม ผมก็รีบลุกขึ้นไปประคองตัวแกเข้าห้องน้ำ นี่พอแกเข้าห้องน้ำปุ๊บผมก็ยืนเฝ้าหน้าห้องน้ำเลย ก็ยืนเฝ้าหน้าห้องน้ำเลย จนแกทำธุระเสร็จ พอทำธุระเสร็จปุ๊บผมก็ประคองแกขึ้นเตียงนอน ก็เลยสั่งแกไว้บอกว่านะทีนี้จะลุกทำอะไรจะลุกเข้าห้องน้ำก็ ถ้าผมหลับต้องปลุกผมทุกครั้งนะอย่าเดินไปคนเดียว เดี๋ยวเกิดล้มลงไปแล้วมันจะแย่ อะไรอย่างเงี้ย เอาอย่างนี้ดีกว่าผมก็ อยู่หลายคืนแล้วผมก็ดูอาการไม่ค่อยดีแล้วนะ ผมก็เลยบอกนะไปหาหมอดีกว่า แกก็ยืนยันคำเดียวว่า ยังไม่ไป แกยืนยันอยู่คำเดียวว่ายังไม่ไป ถ้าเดินไม่ไหวจริงให้แกแบกไปแกก็พูดเล่นอยู่กับผมแบบเนี้ยก็หัวเราะกันเอาพอนอนไปตีสองตีสาม แกก็ตื่นมาปลุกผมคุย แกคงนอนไม่หลับคงคิดมากอะนะว่าเป็นโรคร้ายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ เอาลุกมานั่งคุยกันสองคนอยู่ในห้อง พออยู่มาอยู่มาพวกแหม่มมันก็มาเยี่ยม พวกลูกเขาก็ไป ตอนหัวค่ำอ่ะนะทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเขาก็กลับกันอ่ะผมก็อยู่กันสองคนผมก็เฝ้าอยู่ แค่นั้นแหละ ทีนี้พอมาหลังๆหลังอยู่ประมาณสัก สองอาทิตย์กว่าหรือสามอาทิตย์ประมาณนี่แหละ ผมก็เอาไงดีว่าแหม่มปรึกษากับแหม่มผู้จัดการส่วนตัว ทำไงเอาน้าไปโรงพยาบาลดี ก็ปรึกษากัน ทีนี้พอดีไอ้แหม่มมันก็มีเบอร์สอนชัยเมฆวิเชียร แล้วก็ มีเบอร์อ้อ แล้วก็ซอปิ่มเมียเขาเนี่ย ก็โทรมาปรึกษากันว่ายังไงดี เนี่ย ไอ้แหม่มมันก็บอกว่าเนี่ยหนูกับพี่เอียดจะเอาไปโรงพยาบาลแกก็ไม่ยอม ทำไงดีพวกพี่อ้อ พวกซอปิ่ม พวก อาสอนชัยมาได้ไหมมาที่คอนโดของพี่เป้าเนี่ยไอ้แหม่มก็พูดแบบนี้โทร อ่ะทีนี้พรุ่งนี้ก็รับปากคืนพรุ่งนี้ไปก็พร้อมกันสี่ห้าคน ก็บอลอกแกนะ ไปโรงพยาบาลดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ช่วยกันพูดช่วยกันอะไรทั้งสอนชัยเมฆวิเชียรทั้งอ้ออังกินันพร้อมทั้งเมียแกเนี่ยซอปิ่มเนี่ยแล้วพร้อมทั้งผมพร้อมทั้งแหม่มก็ปลอกกัน อ่ะทีนี้แกก็ยอม คืนนั้นยอม ยอมจะมาโรงพยาบาลก็มาโรงพยาบาลที่นี่ก่อนใกล้ๆบ้านที่โรงพยาบาลศรีวิชัยเนี่ย นี่แกก็ยอมมา ทีนี้ก็ ใส่เสื้อผ้าให้แกแต่งตัวให้แกผมก็เข้าปีกแกให้แกกอดคอผมก็เดินออกหน้าประตู พอออกพ้นหน้าประตูพอจะล็อกประตูแค่นั้นแหละแกก็ไปลมหน้ามืดผมก็รีบประคองแก ถ้าไปฝืนตอนนั้นกลัวจะล้มทั้งทั้งสองคนหัวฟาดพื้นใช่ไหม หน้าห้องแกผมก็เลยรีบประคองแกนั่งซุดลงไปด้วยกันสองคน พอนั่งซุดไปด้วยกันผมก็เลยบอกว่าว่าอย่างนี้ คงเดินไม่ไหวแล้วล่ะพ่อแม่มผมก็พูดแบบนี้ ติดต่อโรงพยาบาลศรีวิชัยดีกว่าให้เอารถมารับแล้วก็ให้เอาพยาบาลมาด้วยอะไรมาด้วยแล้วก็ให้เอารถเข็นมาด้วยเข็นลงจากห้อง ให้เข้าปีกเดินไปแบบนี้คงไม่ ไม่ได้แน่ พี่อ้อก็รีบขับรถไปที่โรงพยาบาลเลยที่โรงพยาบาลศรีวิชัยเนี่ยฮะจากคอนโดปิ่นเกล้ามามันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ อ้อก็ตามรถตู้หมอก็ไปพร้อมกันเดี๋ยวนั้นเลย นี่หมอพยาบาลศรีวิชัยเขาก็ คนก็เอารถ เข็นนะฮะรถนอน ไปรับถึงห้อง ชั้นเก้านะเขาพันอยู่ชั้นเก้าของคอนโดปิ่นเกล้านะ ก็เข็นมาจากในห้องก็มาโรงพยาบาลศรีวิชัยในคืนนั้น พอมาอยู่โรงพยาบาลศรีวิชัย รุ่งเช้า นักข่าวก็ยังไม่ไม่รู้นะว่าสายันเข้าโรงพยาบาลที่นั่น มารู้จริงๆเลย คืนวันที่สอง ถึงจะรู้นักข่าวกันไปกันเต็มหน้าห้อง ตอนนั้นผมก็ยังเฝ้าอยู่สองคนอยู่คนเดียวอยู่ ลูกเมียพวกแหม่มนี่ไปเยี่ยมเสร็จสามสี่ทุ่มเขาก็กลับกัน ผมก็อยู่กับแกสองคน ประมาณ สี่ห้าวันได้ ทีนี้ก็มี คนที่ติดต่อโรงพยาบาลพระรามเก้าผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะตอนแรกๆนะ ก็โทรมาเพราะว่าเป็นเลขาของ ของคุณโอ๊คหรือใครเนี่ยไม่รู้นะตอนนั้น เขาก็โทรมา โทรมาคุยกับ สายันสัญญา โทรศัพท์ของน้าเขาก็อยู่กับผมเครื่องหนึ่งผมเครื่องหนึ่ง ก็โทรมาทั้งวันทั้งแฟนเพลง ทั้งญาติ ทั้งหมอยาทั้งอะไรโทรมาหาผมวันวันหนึ่งรับแต่โทรศัพท์สองเครื่องเพราะว่า ของสายันสัญญาก็อยู่ผมเครื่องหนึ่งของผมเครื่องหนึ่ง ก็รับโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืน แฟนเพลงเขาก็เป็นห่วงเขาก็โทรมามาถามผมถามไถ่ว่าพี่เป้าเป็นไงบ้างสายันสัญญาเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย วันวันคืนคืนผมก็รับแต่โทรศัพท์เพราะสองเครื่อง
ตอนตอนอยู่โรงพยาบาลที่แกยังยังพูดได้ที่ไปโรงพยาบาลแล้วอยู่กับพี่สองคนนี่แกแกพูดเลยพูดเกี่ยวกับ เรื่องแต่สมัยเรายังงู้นอย่างนี้กันไหมย้อนอดีตกันเรา
ก็พูดสองคนไอ้ห่าสมัยเราเป็นเด็กๆเคยวิ่งเล่นกัน เคยอะไรเคยชกเคยต่อย เคยไปโดดน้ำด้วยกันสองคนเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้คลองอยู่ประมาณห่างคลองประมาณห้าสิบเมตร ก็ไปอาบน้ำก็ไปโดดกันสองคนต้นมะเดื่อมันจะมีต้นมะเดื่อชายแม่น้ำสูงมาก ขึ้นไปโดดกันใครโดดสูงกว่าก็ว่าใครแน่กว่ากันอะไรอย่างเงี้ยน้าหลานสองคนบางทีก็มีหลานคนญาติญาติต่างหากก็ไปเล่นน้ำ สมัยนั้นอายุ โตแล้วโตแล้ว ยังแก้ผ้าอาบน้ำโดดน้ำ <laughs> สมัยนั้นเด็กสมัย สมัยนั้น ไม่อาย ก็ไปเล่นน้ำด้วยกันคิดถึงอดีตก็คุยกันสองคนแล้วประมาณตีสามยังลุกมาคุยกันอยู่แกคงเครียดคงกุ้มเหมือนว่าเป็นโรคร้ายได้ยังไงอะไรเงี้ย
ยังคิดถึงอดีตอยู่
บางทีก็ปลุกผมเฮ้ย ลุกคุยกันต่ออะไรอย่างนี้ ก็นั่งคุยกันสองคน ก็เหมือนที่อยู่ในห้องคอนโดที่ยังไม่เข้าโรงพยาบาลคุยกัน
แล้วแล้วก็พอจากนั้นเสร็จเนี่ยเขาคุยเรื่องแบบสมัยเราร้องเพลงทำวงทำวงทำเพลงกันต่อไหมมีเรื่องพวกนี้
แกก็คุย ไม่น่าเป็นโรคร้ายเลย เป็นนักร้องมาก็ ยังไม่ได้ทำ อะไรเขาเรียกว่ายังไม่ได้ทำลูกศิษย์สักคนเลย อะไรอย่างนี้แกก็พูดยังไม่ได้สร้างลูกศิษย์สักคนเลยเพลงก็แต่งไว้เยอะ เป็นร้อยๆเพลง เพลงดีๆทั้งนั้นเลยเฮียเขาก็พูดกับผมแบบนี้ บอกอ้าว ตอนนั้นน้าทำไมไม่คิดจะจะสร้างใครสักคนนักร้องในวงดัง เสียงดีๆก็มีตั้งเยอะแยะสมัยนั้น เพราะสมัยนั้นตัวเองก็ยัง ดังอยู่ทำมาหากินพาลูกน้องตะเวน รับใช้แฟนเพลงอยู่นะก็ยังไม่คิดว่าจะสร้างใครก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้ว่าแต่งเพลงอะไรเต็มตัวเหมือนกับหยุดวงอะไรอย่างนี้ พอหยุดวงแล้วถึงมาคิดได้อะไรอย่างนี้ อยากจะสร้างเด็กสักคนหนึ่งให้เป็นลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างก็อยากจะเป็น อะไรนะแบบ คุณครูสุรพลสมบัติเจริญอะไรอย่างเงี้ย อ่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำแบบนั้นตอนป่วยแกก็พูดนะที่อยู่โรงพยาบาลนะนะที่อยู่โรงพยาบาลพระรามเก้านะตอนที่ไปโรงพยาบาลพระรามเก้าใหม่ๆที่โรงพยาบาลศรีวิชัยนี่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกัน พอโรงพยาบาลพระรามเก้าไปอยู่นาน
แล้วตอนที่รอยสักเนี่ย เขาเขาสักพี่รู้ไหมว่าเขาสักประมาณอายุเท่าไหร่สักที่ไหนบ้างอะไรเออเยอะ
รอยสักนี่ก็นี่ เนี่ยรอยสักนี่ก็มีสัก
ไปสักที่ไหนฮะ
สักที่ราชบุรี
เป็นอาจารย์ฮะเป็นใคร
เป็นอาจารย์ชื่ออาจารย์เสน่ห์อาจารย์เป็นคนธรรมดานี่นะนุ่งขาวห่มขาว ลูกศิษย์เขาเยอะดาราสรพงษ์ชาตรีพวกตูนธีรทรัพย์พวกอะไรนี่ก็ไปสักเป็นลูกศิษย์เยอะ ถึงเวลาเขาเรียกอะไรทำขันห้าหรือว่าอะไรที
ไหว้ครู
เออไหว้ครูไหว้ครู ลูกศิษย์ลูกหาดาราไปเยอะ
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่
เดี๋ยวนี้ท่านก็เสียไปนานแล้ว ก็ที่ท่านเสียก็ยังไปงานศพแก มีพี่กับสายันสัญญาเนี่ยไปด้วยกันไปงานศพแก
โดยโดยมากที่เขาเขาสักอะไรที่เขานับถือหรืออาจารย์สักให้เอง
เขา เขาจะสักเสือเพ่นเสือเพ่นนี่ อาจารย์ของอาจารย์นี่อีกทีหนึ่งที่สักเสือเพ่นที่สายันตัวแรกอะนะ แล้วพอมาก็ อาจารย์เหน่นี่คือเป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่สักเสือเพ่นมา ทีนี้ เขาก็ไปสักหนุมานตัวใหญ่ข้างหลังอะสายันเต็มหลังเลย อาจารย์เสน่ห์เนี่ย ที่ราชบุรีเนี่ยนะ ไปเล่นโรงหนังที่ราชบุรีสองรอบบ่ายค่ำ ก็พาพวกผมเนี่ยไปสัก ไปเต็มรถตู้เลย ผมก็ขับรถตู้เนี่ยไปรถตู้คันที่ผมขับอยู่อะ ไปสักที่อาจารย์เหน่ราชบุรีที่อำเภอปากท่อ ที่ราชบุรีก็ไปสักกัน พอเล่นเลิกรอบบ่ายแล้วก็ไปสักกว่าจะถึงรอบค่ำใช่ไหมมันก็เวลาหลายชั่วโมง ก็พาลูกน้องคนที่อยากสักก็ไปสักกัน นักเต้นแดนเซอร์อะไรเนี่ยก็ไปสักผู้ชาย ผมก็สักแขนมาสักเสือเพ่นที่หน้าอกมา แล้วก็สักพ่อสักแม่ แล้วก็สักกระหม่อมอะไรพวกนี้อาจารย์ก็สักให้ แต่ก็ใช้เวลาสักนานที่นี่ของสายันสัญญาที่สักเป็นหนุมาน หนุมานอะไร สยบมารอะไรเนี่ย สักเต็มหลังเลยข้างหลังตัวใหญ่เลย อ่าไปสักถึงสองวันนะกว่าจะเสร็จ สองวันแล้วก็เจ็บมากตอนนั้นใช้เข็มขัด แล้วสมัยก่อนอาจารย์เสน่ห์เนี่ยพอสักปุ๊บสักของเนี่ย พอลูกศิษย์เดินลงจากบันไดนี่มีหอกหรือมีดาบพุ่งเลยพุ่งตามหลังเลย แล้วสมัยนั้นก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยก็เหนียว ก็นิยมมันก็ไปสัก น้าเขาก็สายันเนี่ยก็พา พวกผมเนี่ยไปสักสมัยนั้นไปเล่นวงเดินสายก็มีแต่เรื่องกันหน้าประตูอะไรเนี่ย ก็มีแต่เรื่องแต่ราวตีกันชกต่อยกันอะไรเงี้ย มีเจอมีดแทงบ้างหลบบุชาบ้างอะไรเงี้ยแกก็พาพวกผมไปสัก ก็ไปสักกันหลายคนตอนนั้นก็ใช้เวลาหลายวันกว่าจะเสร็จแต่ละคนแต่ละคน ถ้าคนสักน้อยๆก็วันเดียวสองวันก็เสร็จแต่อย่างสายันสักเอง ทั้งทั้งทั้งไหล่ทั้งแค่มังกรอะไรพวกนี้ ทั้งห
สักเหมือนกันไหมพี่
หนุมานเหมือนกันเลย นี่เหมือนกัน
เหมือนกันไหมฮะ
นี่เหมือนกัน นี่เหมือน นี่ฮะเหมือน ที่แขนนี่เหมือนกันเลย
อันนั้นไหนที่เหมือนพี่เป้ามั่งที่ได้วิอาจารย์เดียวกันเนี่ย
และนี่ก็เหมือนนี่ก็เหมือนอาจารย์เดียว
อ๋อพี่เป้าสักลายนี้ด้วยนะ
อ่าลายนี้ก็สักที่แขนเหมือนกันเลยนี่เหมือนกันเลยฮะ ก็ตัวเดียวกันเนี่ย มังกร เนี่ยฮะ เหมือนกันสายันก็เหมือนกันแบบนี้เลย สองแขนเหมือนกัน
หนุมานได้สักกันไหมไม่ได้สัก
หนุมานผมไม่ได้สักสักแต่เสือข้างด้านหน้า
เหมือนเหมือนกัน
นี่เสือเปิดนั่งเปิดให้ดู
เหมือนกันไหมเปิดเดินขอดูนิดนึงอะไม่มีคนเคยเห็น
นี่
ลายเดียวกันเลย
อาลายเดียวเลยแต่เขาก็จะเป็นเสือเพ่นหน่อย
เดี๋ยวก็โจรใช่ไหมเดี๋ยวเป็น
ๆอ่า ชะเง้อหน่อยๆนี่ก็เสือเพ่นเหมือนกันแต่ไม่ไม่ค่อยชะเง้อเหมือนกันเลยฮะ
ได้ไหม เดี๋ยวพี่เออไม่เอออ่านเออ ไม่มีใครเคยเห็น
ใช่ไม่มีใครเคยเห็น นี่ก็ก็เป็น
นี่ก็คืออาจารย์อาจารย์เนก
อาจารย์เน่งอาจารย์เสน่ห์อาจารย์เดียว ศิษย์ในในวงก็สายันก็พาไปสักด้วย แล้วก็อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เรียกฤาษีป่ะหนุมาน
หนุมาน หนุมาน หนุมานแหวกแหวกม่าน อะไรเนี่ย
อืม
หนุมานแหวกม่าน เนี่ยเหมือนกันกับสายันเลยครับสองข้างเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ตอนที่จะเผาวันนั้นผมก็ต้องไปจุดธูปบอกโหพูดขนลุกเลย ขนลุกเลยนะพูดขนลุก
ครับผม
ต้องไปจุดธูปอาจารย์บอกว่าให้เผา ไม่นะอะไรนะอะไรนะ ก็ต้องไปจุดธูปบอก ขนลุกเลยครับ พูดแล้วขนลุก
อืมครูบาอาจารย์นะนะ
เนี่ย ต้องไปจุดธูปบอกว่าให้เผาน้ำไม่นะอะไรนะ
อันอันนี้ที่ที่ที่เก้าสายตอนนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเก้ายอด
เก้ายอด
เขาก็มีเหมือนกัน
มีไหมสักร้อยครับแบบเดียวกัน
เก้ายอดมี อ่าแบบเดียวกันเก้ายอด เขาเรียกเก้ายอดมีมีเหมือนกัน มีเหมือน เรียกเก้ายอด มีเหมือนกัน
สักตอนตอนมีวงแล้วตอนไอ้นั่นแล้ว
ตอนมีวงแล้วตอนดังแล้วตอนเด็กไม่ได้สัก
ตอนเด็กๆไม่มี วัยรุ่นที่บ้านเราไม่ได้สักใช่ไหม
ไม่ได้สักเลยเพิ่งมาสัก ตอนมีวงเองแล้วดังแล้วอะไรเงี้ยก็ไปเล่นที่ราชบุรีเนี่ยใกล้บ้านอาจารย์บ้านอาจารย์อยู่อำเภอปากท่อ เขา
สมัยเขาเขาเรียนนี่เด็กวัยรุ่นทะเลาะกันไหมเราก็ไปทะเลาะกันไหมมีไหมนักเรียนใกล้หมู่บ้านเดียวกันอ่ะ
มีก็นั่นนักเรียนก็ทะเลาะ ทะเลาะกันอะไรกันจนครูเขาตั้ง ตั้งฉายาว่า สายันหัวยาเข้าเย็น
หมายความว่าอะไร
ครูตั้งฉายาให้ชอบแกล้งคน
อ๋อหยอกเขา
แต่เรียนเก่ง ตัวแกเรียนเก่งมาก จบป สี่ เหมือนกันก็จบป สี่ เรียนเก่ง เรียนอยู่โรงเรียนบ้านใหม่ไร่อ้อย เรียนอยู่โรงเรียนบ้านใหม่ไร่อ้อย
ใกล้ๆบ้านนะ
ใกล้ๆบ้านเดินมาเดินเดินจากบ้านมา
เดินจากบ้านน่ะนะ
ไม่ไกลอ่ะโรงเรียนประมาณ ครึ่งกิโลได้สองป้ายรถเมล์ ประมาณนี้ โรงเรียนอ่ะนะสมัยนั้นเดินใช้เดินเป็นทางหลวงทางฝุ่น
ลูกรังอะเนาะ
อ๋อเป็นทางลูกรังถ้าเป็นถนนเป็นลูกรังนี่มันเป็นทางหลวงทางเกวียนอ่ะนึกออกไหมสมัยก่อนต่างจังหวัดอ่ะ เป็นทางหลวงเดินเดินมาโรงเรียน ก็เป็นถนนลูกรังนี่แหละ บางทีก็ชอบเดินลัดกันก็ไปเดินลัดเดินลัดอะไรเงี้ย
สมัยเด็กๆเรายังมีเกวียนไหมได้ขี่เกวียนไหม
ได้ขี่ได้ขี่เกวียน
ที่บ้านมีไหม หรือก็มีคนข้างบ้านหรือมีแต่ญาติ
ที่บ้านคนข้างบ้านมีมีญาติญาติมีคือบ้านนี้ก็สมัยนั้นเกิดมาจนงัวควายเกวียนไม่มีก็ เกิดมาก็พ่อแม่ทำมาหากินก็รับจ้างก็ รับจ้างทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ย ทำไร่ทำนาแต่ละวันวัน แต่ก็ พอมีอยู่มีกินอะไรอย่างเงี้ยถึงจะไม่รวยสมัยนั้นถ้าบ้านไหนมีวิทยุสักเครื่องมีจักรยานสักคันอย่างเงี้ยก็ถือว่าบ้านนั้นมีตังอะไรอย่างเงี้ย สมัยนั้นนะนะ นี่พวกเราก็ไม่มีอะไรเกิดมาก็ จนพ่อแม่ยากจนสมัยนั้น
เอาแล้วเราอย่างหมู่บ้านสมัยเราเด็กๆที่เราใช้ใช้ตะเกียงหรือใช้เทียน
ใช้ตะเกียง ใช้ตะเกียงแล้วก็ซื้อเป็นน้ำมันเป็นขวดๆเขาเรียกน้ำมันก๊าซอ่ะ มาเติมตะเกียง แล้วตะเกียงนี้ก็บางทีมาทำเองนะใช้กระป๋องนม ใช้กระป๋องนมแล้วก็เอาสังกะสีมาพันเป็นจุก แล้วก็หาฝาคล้ายๆฝากระทิงแดงมาเจาะตรงกลาง แล้วก็เอาเอาสังกะสีพันกันแล้วก็เอากาวติดเสียบลงไปแล้วก็ทำมุ้งอ่ะมุ้งสมัยก่อนนึกออกไหมฉีกมุ้งมาทำเป็นไส้ตะเกียงยาวๆแล้วก็หย่อนลงไปในกระป๋องนม นึกออกไหม มันมีฝานี่สมัยก่อนฝามันเป็นเป็นฝาใช่ไหมเราก็เจาะกลางฝาแล้วก็เอาใส่แล้วก็มันก็โผล่มาอย่างเงี้ย ไส้ก็จุ่มน้ำมันอยู่ มุ้งเนี่ยคือถ้าจุดตะเกียงปุ๊บมันก็จะดูดน้ำมันขึ้นนะมุ้งเป็นไส้เขาเรียกว่าไส้ตะเกียง ใช้ตะเกียงสมัยก่อนแล้วก็ตะเกียงถ้ามีงาน บวชพระทีอะไรทีก็จะใช้ตะเกียงพายุเขาเรียกตะเกียงพายุสมัยนั้นใช้อัดลม บวชงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่สมัยนั้นไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าแบบนี้ สมัยอยู่ต่างจังหวัดสมัยก่อน ตอนนี้ก็อายุประมาณ หกหกสิบเอ็ดหรือหกหกสิบสอง สองสี่เก้าห้านะ น้าตอนตายก็ประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองประมาณนี้แหละก็ปีเดียวกัน เขาอาจจะแก่เดือนเราหน่อยแค่นั้นเอง อาจจะแก่เดือนแต่ปีเดียวกันพศเดียวกันเกิดมาก็วิ่งเล่นอยู่ด้วยกันสองคนไล่ต่อยกันเตะกัน อะไรกันตามภาษาเด็กๆสมัยก่อนบ้านนอกกันนะ อยู่กันสองคนมั่งกับญาติญาติห่างๆก็มาเล่นกันเป็นกลุ่มๆบางทีเล่นทอยางเส้นสมัยก่อนเป็นยางเส้นเส้นใหญ่ๆใช่ไหม
เอออยากใช่
ใส่แขนโอ้โหเล่นทอยางกันแต่แกเป็นคนที่แกล้งคนขี้โกงอะไรอะไรประมาณเนี้ยเด็กๆก็บอกว่า
แล้วมันเขาแกล้งแกล้งเขาไงปกติแกแกแกล้ง
แกล้ง